หนูจะพูดถึงเรื่องของต้อเนื้อกับต้อลมบ้างคุณพ่อจ๋า ต้อเนื้อกับต้อลมเขาเป็นพี่น้องกัน ต้อลมคือเนื้อมันจะนูนๆเล็กๆ เกิดจากการโดนแดด โดนลม และก็โดนฝุ่นค่ะคุณพ่อคุณแม่ เจอปุ๊บอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ผู้สูงอายุชอบเป็นมากคือควันไฟ ดังไฟดังแก๊สก็ไม่อร่อยต้องดังฟืนเท่านั้น ใช่ไหมเนาะ เออยิ้มหวานใครเป็นบ้างยกมือ แล้วเสร็จปุ๊บก็บ่นให้ลูกฟังเนี่ยแม่เจ็บตา เจ็บตาแล้วก็เจ็บตา แล้วก็ไปหาหมอหมอก็ให้แต่ยาหยอดตา ก็มาบอกว่าหมอให้แต่ยาหยอดตาไม่หายสักที เข้าใจไหมคะ เพราะผู้สูงอายุจะมีภาวะตาแห้งง่าย แล้วผู้สูงอายุก็จะชอบ ก่อฟืนทำกับข้าว <laughs> แอบยิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลย ใช่ เอ๊ะหมอนี่รู้ได้ยังไง ใช่ค่ะ เพราะว่าจากการที่นั่งตรวจตาที่โรงพยาบาล เป็นแบบนี้ 99% แล้วก็จะแอบถามแม่แม่ดังฟืนหรือดังถ่านหรือดังแก๊สทำกับข้าว นึ่งข้าวส่วนใหญ่จะนึ่งข้าวเนาะ แกก็จะบอกว่า โอ๊ยต้องดังฟืนหมอ เพราะไม่งั้นมันจะไม่อร่อยวะซัน มันนุ่มดีมันอร่อย ก็เลยต้องอดทน แล้วเราก็เจ็บตาไงนะคะ